งามใดเลยจะงามเท่าดอกโบตัน เห็น Uber ตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยบอกเลยโคตรสวย สวยจนลืมหน้าเจมิตามะไปเลย สวยจริงๆ เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเจโบตันนะสำหรับเจโบตันเนี่ยจะมาจากเกม Tower of Savior เป็นเกมที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ว่าตัวละครเขานี่สวยจริงๆสำหรับตัวละครเนี่ยจะมาในทีมดอกโบตัน และก็จะมีหางจิ้งจอกเก้าหาง เอาตัวแทนแห่งความงามทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันทำให้เป้าหมายคือตีลอยแล้วก็ตีเทพ จะทำให้ slow massive damage โจมตี area ร่างสองไม่ต่างจากร่างหนึ่งแต่ว่าจะมีออร่าฟุ้งฟิงมา แล้วก็จะมีโคมเขียวแล้วก็มีแมวถือแครอทเป้าหมายแล้วก็ความสามารถเนี่ยเหมือนเดิมเลยอาวุธโจมตีเนี่ยเป็นกระบวย แล้วก็ตักอากาศไปฟาดศัตรู มีมะพร้าวสองลูกกาชานี้จะอยู่ สิบสอง วัน ในตู้นี้ก็จะมีตัวเดียว มีแค่ Uber ตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็จะมีตัว rare โมริอาน่าแคท Battle with Madness ต่อสู้กับคนบ้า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 ระดับหนึ่งดาวโคตรยาก
แกชนะฉันไม่ได้หรอก
ไปเลยตัวกีกี้ อ่าฮะ อ่านว่าอะไรเนี่ย Mesmerizing ตัวนี้จะ feed ซอมบี้แล้วก็จะมี skill Zombie Killer ตีเดี่ยว ฮัลโหล เวลาโจมตีก็จะแบบเป็นการร้องเพลง เจโบตันเนี่ยจะชื่อดาจิเว้ยเออเป็นไงเราตี slow massive damage สวยอยู่นะ เอาจริง สวยสวยสวย เทียบกับเจแล้วก็ อืม ถ้าเจลงสีอ่ะ อาจจะสวยกว่า เพราะเจก็สวยอยู่แต่ว่าแบบเจซีดไปหน่อยอ่ะ ส่วนเจโบตันก็สวยอยู่แล้ว เจโบตันคือโอเคอ่ะ เพราะว่าเจโบตันเนี่ยตีใกล้ได้ คือถ้าอย่างเจเนี่ย ถ้ามาประชิดปุ๊บตีไม่โดนเลยนะ แคสลี่ก็เหมือนกัน มาประชิดปุ๊บคือตีไม่โดนเลย สามตัวนี้ทุกคนคิดว่าใครสวยสุด ผมให้เจมิตามะกับเจโบตันเนี่ยพอๆกัน ส่วนแคทลี่ปัดตกไป <laughs> ยอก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  collab นี้เอาจริงก็ตรงๆไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะ มีตัวละครน้อยไป แต่ถ้าเกิดว่าแบบใครติดใจเรื่องความสวยของเจโบตันเนี่ย เปิดกาชาสุ่มได้เลย บอกเลยว่าได้ไม่ยาก ได้โคตรง่าย เพราะทั้งตู้แม่งมี Uber ตัวเดียว เพอๆวันหลังๆเนี่ยมีการันตี Uber ด้วยนะ ได้แน่นอน น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้ว Miracle Power
เฮ้ยได้กลิ่นเจ อยากจะดมดมเจ
เฮ้ย ไอเจ้าตัวนี้นี่มันช่างเสียงแหลมเหลือเกินไปเลยแคนแคนสำหรับปีศาจตัวนี้มันจะเป็นปีศาจนักเวท โจมตีด้วยเวทธาตุน้ำทำให้แมวผมเนี่ย damage ลดลงไปเลยครับเจโบตัน สวยมากเอาจริงๆ อยากจะซูมเข้าไปแบบระยะประชิดบอสมาละบอสก็ตัวเดิมนี่หว่า เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นแบบตัวสีขาวหรือเปล่า เพราะว่าเจโบตันเนี่ยตีแล้วไม่ slow เลย ไปเชมิตามะ ถ้าเจผมตีแล้วแบบไม่ slow ก็แน่นอนไอ้ตัวนี้คือตัวสีขาวซึ่งมาเยอะเหลือเกิน แต่ว่าเจโบตันน่ะสวยอยู่แล้ว ไม่เกี่ยว อยากจะอวย ขนาดเจยังตีไม่ slow เพราะว่าเจแม่งจะไม่ slow แค่สีขาว แปลว่ามันคือตัวสีขาวนั่นเอง เคลียร์เรียบร้อย มีโอกาสได้ Mad Head ให้เดี๋ยวได้ Mad Head สำหรับไอตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้ศัตรู floating เนี่ยอ่อนแอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอเปลี่ยนร่างปุ๊บ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นหัวแมวละ Era of Enoch นุชมันหนาวจังเลยอะนุช พี่อยากจะมีบ้านอยู่แบบน้องแมว ไม่ได้หรอกนะเหมียวบ้านนี้เป็นของแมว เราจะไม่ยอมให้โบที่ไหนอยู่บ้านนุชเออเอาไปไอ้เจ้าแมวใจร้ายหนาวก็หนาวมึงก็ยังจะสาดน้ำใส่กูโอ้โห แมวอย่างนายนี่มันช่างชั่วร้ายอำมหิตจิตใจโหดเหี้ยม แล้วไงอะแมวอย่างเราจะครองโลกนโยบายตัวนี้มันจะมีโอกาสลด damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะลดแค่ตัวลอยงงงงงงกูตัวแดงแต่ว่าผมเจอตัวแดงแย่แล้วทุกคนไปเลยครับเจโบตันเจโบตันนั้นช่าง กินทะลุจอหอมจริงๆ หอมคือด่านนี้มันไม่สัมพันธ์กับตัว collab เลยเหรอวะคือกาชาเนี้ยมันเอามาเพื่อตบตัวลอยแต่ว่าด่านที่มันให้สู้เนี่ยแม่งแทบจะไม่เจอตัวลอยเลย Shining City เฮ้ยด่านแบบนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเจอหมาเทวดาด้วยเอ้าอย่างนี้เจโบตันผมก็เฉิดฉายดิ รอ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 ไม่ปล่อยอะไรละ กาลีกาลีกาลีอยากจะเจอเจโบตันจังเลยอยากจะดอมดมเจ ไปเลยครับเจเจอย่าให้มันดอมดมนะเจน่ะเป็นของผมคนเดียวผมเท่านั้นที่จะดอมดมเจได้กาลีกาลีโอ้โหไอ้มนุษย์หืนอ่ะเฮือ หมับเขาให้หนึ่งทีเจแม่งอย่างเถื่อนตักกระบวย เอา ได้ตักกระบวยทีเดียวเฮ้ยแต่ละด่านนี่มันช่างสวยเหลือเกินเอาไปเลยโอ้ยเจอตัวดำ เพื่ออะไรวะด่านนี้มันไม่ได้ทำให้เจ๊โบตันเฉิดฉายเหรอวะเนี่ยโลกใบนี้มันไม่ง่ายหรอกนะนุชทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นดังใจของนุชหรอกนะแล้วกูจะเปิดกาชาหาเจ๊โบตันทำไมวะเนี่ยเปิดมาเจ๊ก็ไม่ได้เฉิดฉายยิงนีโอไปหนึ่งทีไปเลยแคนแคนโอ้ my god แคสลี่ไปไม่ได้การแล้วชะเอิงเอยโอเคได้ตีบ้าละได้ตั๋วแมวหนึ่งเคียเขตไซระอุเจ็ดไปเลยแมวร้องเพลงชื่ออะไรแม่งเรียกยากเหลือเกินแล้วก็มาเลยแมวนักเวทตีน้ำไปมาอย่างเรากลัวน้ำนะแกเป็นพิษสุนัขบ้าเหรอไปเลยครับเจโบตันปล่อยมาทำไมวะ <laughs> เห็นสวยหน่อยแล้วไม่ได้รีบปล่อยเลยปล่อยเจมาความสวยเขาทัดเทียมกันจริงๆเลยโดยเฉพาะท่าโพสของเจโบตันเนี่ย อยากจะมุดเหลือเกินอยากจะมุดเข้าไปใกล้ๆเจขาเจช่างเรียวยาวสวยเหลือเกิน
โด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 เฮ้ยได้กินอะไรวะเนี่ยปลาเค็มเหรอ
เอ้ยถึงจะเป็นปลาเค็มแต่ว่าฉันก็ยินดีจะดอมดมถ้าแกไม่ดมนะโดโดสลับตำแหน่งกับฉัน
โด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 โอ้ยเอาไปเลยกินปลาเค็มไม่ไหววะ
ปลาเค็มอะไรหอมขนาดนี้จมูกแกเพี้ยนแล้วโดโดตายไปซะเถอะ
โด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 
โดโดแม่งถึกจริงอะไรจริงหรือว่าผมส่งตัวแพ้ทางมาวะเฮ้ยเดี๋ยวเจโบตันนี่ก็ถึกอยู่นะยืนได้นานพอๆกับเจเลยเลือดเจโบตันนี่เท่าไหร่วะเนี่ยหรือว่าโดโดเป็นตัวลอยไม่ดิ เจโบตันไม่ได้มี skill ที่แบบกันตัวลอยนี่เรียบร้อย หรือว่าระยะเจโบตันเขาได้พอดีวะรู้สึกถึก เขตถ้ำลาวาเจ็ด ด่านนี้ก็จะเจอหมาไปเลยนักเวทแมวเหมียวแล้วก็เจอตัวลอยโอ้โหมันต้องอย่างงี้สิเป่าตุงไป เป่าตุงหนึ่งทีแล้วใจเย็นๆ แคนแคนไป ฟิชแมนไปโอเคสวย นักเวทไป นักเวทจะคอยลด damage ตัวลอยเว้ยดูให้มันชัดๆเจโบตัน แล้วก็ส่งเจมิตามะมา เจโบตันนั้นจะ slow ศัตรู slow เลยครับเจ slow ไหมอะเจ ฮัลโหลเจเจโบตัน slow มันสิเออ slow อยู่ใช่ไหม อ้าวเจโบตันแตกไปแล้วไอเราก็นึกว่าเจโบตันถึกโถเอ้ยไม่ได้ถึกเลยโดนนกจิกไม่กี่ทีก็ตายแล้วแล้วเจอโดโด้กับนกฮูกลอยนะ ลอยผสมเบฮิมอสไปเลยเทพกาโอไม่กินเปียกตามไปด้วยแคนแคนแล้วก็นีโอไปหนึ่งทีแมวนักเวทป่ะฟิชแมนป่ะแมวปลาหมึกป่ะ โอเคซูมเข้ามาเจอนกฮูกแม่งหน้าปวดหัวนะรู้สึกมันถึกอะถึกแล้วแม่งแรงตีไกล ตีเหมือนแคทลี่เลยมันจะลอยขึ้นไปแล้วก็แบบตีเฉียงลงมาเว้ยตีไกลอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าประชิดได้เงี้ยได้เปรียบอยู่มีโดโด้แดงคอยขวางตีนอยู่ ไปเลยครับเชโบตันผมเชื่อมั่นในเจ๊ขาอ่อนเจ๊มันช่างสวยสดงดงามเอาเลยเจ๊โอ้โหเจ๊อะแป๊บเดียวตายแล้วน็อกแบ็กแมนกลับไปก่อนแคทลี่ได้ตีหรือเปล่าเออมันต้องอย่างนี้แคทลี่แตกโอ้ my god มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ตั้งใจเล่นละ ของจริงแล้วรอบเนี้ยแมวกระดองก่อนแคนแคนไปสำหรับอธิบดีโชนเนี่ยปล่อยไว้ก่อนพายพายมาพยายามแบบส่งตัวแท้งไปก่อนโอเคแคนแคนไป มาเลยท่านอธิบดีโชนออฟพพพพายชื่ออะไรก็ไม่รู้ปั๊บปั๊บแมวกระดองไป แคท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 ลี่ป่ะพี่แมวหัวล้านป่ะโอ้ท่านอธิบดีท่านก็ตายเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเป็นตัวปัญหาจริงๆด้วยนกฮูกอ่ะนั่นตีเซิร์กไม่รู้ตัวไหนตีเซิร์กน่าจะเป็นนกฮูกอ่ะแม่งตีแรง แล้วพายพายที่แม่งถึกเอ้าเดี๋ยวเคลียร์โดโด้ไปแล้วเออได้อยู่รอบเนี้ยถ้าเข้าประชิดได้ก็ชนะแล้วไปเลยฟิชแมน ฟิชแมนจะโดนหรือเปล่าฟิชแมนไม่โดนจังหวะนี้นะบอกเลยได้ตบรัวๆอย่างแน่นอนนะนีโอไปหนึ่งที วู้วู้วู้กูตีประชิดไม่โดนวู้ พายพายก็โอเคอยู่ ถึกกับตัวแดงแล้วก็ตีเจ็บด้วยตอนนี้เราอยู่กันในด่าน Uncanny นะเฮปโป้ โหมนุษย์เราเจอกันบ่อยไปหรือเปล่าเนี่ยไปเลยครับอธิบดีชอน เอ้าเรียบร้อยโอ้ยเจอหมูป่าแดงแล้วก็แบบเจอตัวเอเลี่ยนโอ้โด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 แต้มบุญมึงน้อยอนุชไอดีมึงเลยโดนลีสมน้ำหน้าอยากทำบาปทำกรรมแดกแต่หมูกรอบเอ้ย ฉันแดกหมูกรอบแล้วฉันสร้างบาปสร้างกรรมเหรอวะเนี่ยตายแล้วแบบนี้คนไทยก็มีเวรกรรมเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแดกแต่หมูกรอบเคลียร์หมูป่าแดงไปได้ ดีจริงๆเลยที่ติดพายพายมานีโอเฉลิมฉลองป่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ